มึงแล้วเห็นสีหน้าไอ้ต้นปะแม่งหน้าซีดเว้ย โคตรฮากูบอกเลย
คุณมีครับนางน้ำได้บ่ครับ
อ้าวคุณต้นครับเชิญนี่ครับ
เฮ้ยครับ
โอ้โห
ยำยำยำเนี่ย
พวกเราเนี่ยแก๊งผมชอบคูณไอ้มาวินชื่อแม่งโคตรเฟี้ยวอะโคตรจะ modern
คราวหน้ากูไม่ช่วยมึงคิดละ
เอา
เอ้าคุณหมีก็จะแซวสิครับพ่อผมใช้มุกนี้จีบแม่ผมเลยนะ
โอ้ยพ่อคุณโคตรจะ modern เลยนะครับเนี่ยโอ้โห
แม่นแล้วพ่อผมนั้นโคตรซิ modern เลยอีหลีครับเพราะว่าพ่อผมนั้นเป็นคนโรแมนติกครับ
โรแมนติก
แต่พูดไปพูดมาก็น่าจะโรแมนติกเหมือนคุณมาวินนะครับ
มึง วันนี้มึงสนุกไหม
ก็หนุกดี
งั้นเราเป็นเพื่อนกันแล้วนะ เพราะวันนี้ก็สนุกมากเลย
ข้อ15
อ่ะข้อนี้ทำได้ไหม ได้อยู่แล้ว ไหนใครว่าไง มั่นใจหน่อยยกมือเลย ได้ยัง ไง โอ้ นานเกินแล้วเนี่ย คนอื่นเขาได้กันหมดแล้วมั้งที่อื่นน่ะ
โอ้โห โอ้โห ไม่ชวนกูไม่กี่บ้าง ไอหมีหมีไอหมีหมีไอหมีจอดหมีไอหมี หมี
เลิกคลาสครับ
ขอบคุณครับ เฮ้ยทุกคน โจทย์ความน่าจะเป็นวันนี้แม่งอย่างยากเลยว่ะ อยู่ติวด้วยกันก่อนดิ
มึง วันนี้ติวด้วยกันปะ
เอาดิ
อันนี้เป็นข้อสอบค่ายเมื่อ5 ปีก่อนอ่ะมีใครอยากลองทำปะ
มาวิน มึงช่วยหมีหน่อยดิ
ให้เพื่อนทำไปนั่นแหละ
ทุกคน เราเปลี่ยนวิธีการติวกันเถอะ
นี่น้องหญิงจะบอกพี่ว่า พี่เป็นคนร้ายงั้นหรือ
ก็ท่านพี่โหวตแฟนหนุ่มของน้องไปเมื่อตาที่แล้วตะ
ที่พี่รอดตายมาได้ก็เพราะว่าความรักของน้องหญิงหญิงเพชร นี่พวกเจ้าใครกันแน่ที่เป็นคนทำใครกันแน่เป็นคนร้าย
ก็ฉันบอกแล้วไงว่าเพชรนั่นแหละเป็น
คุณแมงปอครับ
บ่าวบอกแล้วไงเจ้าค่ะ ว่าคุณหญิงเพชรนั่นแหละที่ไว้ใจไม่ได้และเห็นว่าบ่าวเป็นขี้ข้าก็เลยไม่มีใครเชื่อกันเลย คนสวนแกเป็นพยานสิว่าฉันพูดจริง
โอกาสที่คุณหญิงเพชรจะเป็นคนร้ายมีสูงมากครับแต่กระผมคิดว่าเราควรสงสัยในตัวของคุณชายหมอมากกว่าครับ
สามหาว คนสวนอย่างแกเนี่ยนะจะมาตัดสินข้า
นี่คือคุณหมอที่ฉันพามาจากแบงคอกเลยนะ
จริงๆแล้วผมเป็นคุณชายหมอครับเมื่อคืนผมได้ช่วยคุณพริกเกลือไว้ คุณหมอเก๊อย่างคุณและคุณหญิงย่าคุณทั้งสองคนนั่นแหละที่เป็นคนร้าย
เดี๋ยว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 เลยเดี๋ยวพวกมึงโดนมันต้มแล้วกลัวเป็นหมอมันนะไม่ใช่หมอตาที่แล้วกูยังเลือก save มันอยู่เลย
เดี๋ยวนะ เนี่ยตอนแรกมึงบอกว่าไอ้มาวินนี่แหละเป็น แล้วนี่มึง save มันทำไมวะ
มันต้องเลือกแล้วไงตอนนั้นน่ะแต่ กูก็สงสัยมันน่ะ
ทุกคนคะเพชรว่าตานี้เราโหวตหมีก่อนดีกว่าและตาต่อไปเนี่ยค่อยโหวตก๊อฟ
อ่ะมึงถึงเวลาโหวตละเดี๋ยวกูนับ1 2 3มึงโหวตนะเว้ย1 2 3โหวตเลย
พวกมึงเป็นหัวกะทิของประเทศนี้กันจริงปะเนี่ย ฮะกูเครียด
ไอ้นี่ก็
เดี๋ยวเมื่อกี้มึงพวกกูไม่ใช่เหรอ มาวินหรือเปล่า
ทำไมมึงต้องเอาผ้าเปียกๆไปพาดไว้หัวเตียงด้วยอะ
เนี่ย กูอะคอแห้งบ่อยเว้ยแม่กูเลยผ้าเปียกหมาดๆเนี่ยมาวางไว้บนหัวเตียงมันช่วยได้นะเว้ย
จริงดิ
มึงก็ลองดิกูเห็นตอนกลางคืนมึงอะไอบ่อยเลยนะเว้ย
เออ วันนี้ลูกไม้หมีโคตรตลกเลย ตอนแรกจะฆ่ามันได้อยู่แล้ว แต่แมงปอบอกเก็บไว้ก่อน ไม่มีใครสนใจมันหรอก
แล้วมึงสนุกปะ
สนุกดิ มึงอะ
กูอะโคตรชอบเล่นบอร์ดเกมเลยมึง สมัยก่อนตอนกูเด็กๆนะกูอะไปร้านบอร์ดเกมบ่อยมากมีร้านประจำกูด้วยแล้วมันจะมีพวกเซียนๆมาเล่นอะแล้วกูชอบมากเลยเว้ยกูก็ไปเล่นกับเขาเว้ยวันไหนนะเดี๋ยวกูชวนมึงชวนเบนซ์ชวนหมีไปเล่นด้วยกันมึงไปปะ
กูชอบเล่นบอร์ดเกม แต่ไม่มีเพื่อนชวนไปเล่นอ่ะ ขอบคุณมึงมากนะ วันนี้โคตรสนุกเลยอ่ะ เออ กูยังไม่ได้ให้มึงฟังนะเลยอ่ะข้อแลกเปลี่ยนกับผงชูรสอ่ะ
อ๋อ ไอ้ปริศนาหูฟังมึงอะนะ
กูให้มึงเดา ว่ากูฟังอะไร
น่าจะเป็นสรุปเนื้อหาปะ ไม่ก็ อะไรอะติวเตอร์ฝรั่งที่สอนดูเป็นภาพ ไม่ใช่ก็น่าจะเป็น เพลงโมซาร์ทปะ
อะไรวะ ไม่รู้อะ
แต่เขาดู story หนูไวมากเลยนะพี่
หนูคิดเองเปล่าลูก พี่ก็ดู story ดาราเกาหลีไวเหมือนกันนั่นแหละ หนูต้องเข้าใจก่อนว่ามนุษย์มันมีความอยากรู้อยากเห็นมันไม่จำกัด
รายการเล่าแล้วเล่าอีกของพี่เติ้ลเหรอวะ
อย่าว่าแต่ดาราเลย
มึงฟังวิทยุเหรอ
ขนาด story พี่เองนะอีเพื่อนบางคนมันเข้ามาดูตั้งแต่ story แรกอะ
คือในขณะที่ กูกับเพื่อนนั่งติวกันคือ
พี่ อันเนี้ย
มึงนั่งฟังวิทยุเหรอ
นั่นไงล่ะเลยยิ่งต้องระวังไง
มันสนุกนะเว้ย
เองว่าเขาชอบ
รายการมันรันไปเรื่อยๆอ่ะคนแม่งจะพูดอะไรก็พูด
โห หล่อดีพี่เติ้ล
กูไม่อยากจะเชื่อ
นิ่งๆพระเอกซีรีส์เลยอะ
รายการที่มันสนุกมันก็มีนะเว้ยอย่างรายการตอนบ่ายเป็นรายการเกษตรแล้วก็มีรายการดูแลบ้าน
มาที่พระเอก หล่อแบบ โดดออกมาเลยอะพี่
ตอนกลางคืนก็เป็นรายการผี
ทรงเนี้ยน้องเองหรือเปล่า
รายการเนี่ยที่กูนอนฟังจนหลับไปเลยอ่ะแล้วก็ตอนเช้าก็เป็นรายการข่าว
นาง เป็นพิเศษกันยังไงไม่รู้นะ
มันสนุกมากเลยนะเว้ย
ภาพมา
พี่ว่าหนูชอบเขาเหรอ
เออ
แล้วเขาดูจะชอบหนูบ้างปะจากที่เล่าไปอะ
นี่เป็นครั้งแรกที่กูได้ยินพูดยาวขนาดนี้เลย
ถ้าถามพี่นะเรื่องดู story หรือว่าเรื่องที่เขาชวนมาทำรายงานกลุ่มเดียวกันน่ะ อะไรพวกนี้มันบอกไม่ได้หรอก
มึงดูชอบมากเลย
แต่มันไม่ใช่แค่นั้นนะพี่ เวลาเขามองหนูอะ เวลาเรามองตากันอะ ถึงมันจะแค่ช่วงเวลาสั้นๆ แต่มันดูออกจริงๆนะพี่เต้น หนูไม่รู้หรอกนะว่าเขาคิดยังไงอะ แต่หนูว่าหนูคิด ใจหนูมันสั่นไปหมดเลยอะ แบบ ทำตัวไม่ถูก คิดอะไรไม่ออกเลย พี่ว่าหนูชอบเขาปะ เฮ้ยเขินนะพี่ แต่ พี่ว่าหนูชอบเขาปะพี่เติ้ล
ว้ายน้องเขินน่ะบิ้วอะไรขนาดนั้น
คนต่อไปอันดับหนึ่งมาวินมาเลยลูก คิดโจทย์ได้ดีมาก แต่ว่ายากสุดๆไปเลยเนาะอ่ะทุกคนลองทำดูครับ
ถ้าโจทย์มันจะยากอย่างที่มึงคิดนะไม่มีใครทำได้หรอก